ชั้นวางขวดนมและจุกนมขนาดใหญ่พับได้ ก้านสำหรับตากขวดนมสามารถพับได้เพื่อสะดวกต่อการจัดเก็บ ตัวฐานได้รับการออกแบบมาให้เทน้ำด้านหน้าช่วยให้น้ำไหลลงสู่ช่องรับน้ำด้านหน้าได้ สามารถวางขวดนมได้ แปด ขวดนะคะ ก้านยาว ส่วนก้านสั้นวางฝาและจุกนมได้นะคะเมื่อใช้งานเสร็จแล้วเทน้ำออกจากช่องรับน้ำและทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าและน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาล้างขวดนม ตากให้แห้งแล้วจัดเก็บให้พ้นมือเด็ก ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ